วันนี้เป็นวันแรกที่จังหวัดเชียงใหม่เริ่มใช้มาตรการห้ามเผายกเว้นพื้นที่ตามแผนการบริหารจัดการเชื้อเพลิง โดยเชียงใหม่ห้ามเผาวันแรกเรื่อยยาวไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน แต่ขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่ก็มีฝุ่นเกินมาตรฐานต่อเนื่อง แม้ว่าจะมีการงดเผานั้นเป็นเพราะว่ากลุ่มควันไฟที่ยังดับไม่หมดในช่วงของวันหยุดที่ผ่านมา ที่มีการเร่งชิงเผาก่อนหน้านี้ทำให้เกิดจุดความร้อนนั้นยังมีมากอยู่ค่ะทางด้านของพลโทอภิเชษฐ์ ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่ 3 ในฐานะผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าเปิดเผยว่าฝุ่นควันนั้นเริ่มกระทบต่อสุขภาพตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาสาเหตุเกิดจากการชิงเผาเพื่อเตรียมพื้นที่ทางการเกษตร จึงกำชับร่วมกันว่าวันนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายนต้องไม่มีจุดความร้อนเกิดขึ้นในพื้นที่ เพราะช่วงนี้ไทยเองทั้งอากาศร้อนและเกิดความแห้งแล้งประจวบเหมาะกับตอนนี้ลมสงบในบางช่วงเวลา จึงทำให้หลายจังหวัดนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นลำปางตากกำแพงเพชรพบค่าฝุ่นเกินมาตรฐานมากกว่า 2 สัปดาห์แล้ว เบื้องต้นได้มีหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 17 จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือ พิจารณานะคะการปิดป่า 61 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมถึง 30 เมษายน ขอให้ทุกจังหวัดเร่งรัดควบคุมไฟป่า และเผาในพื้นที่โล่งอย่างเข้มงวดนั่นเองค่ะ